โอเคยัง ขอจับหน่อย เออนะจับเฉยๆไม่ทำอะไรไม่ทำอะไร อืมดูจ้ะดูรอย อืม รอยเล็บเพราะว่าเมื่อกี้เอาผ้าขนหนูไปห่อแล้วก็พยายามจับ อืม แต่ว่ากระรอกจริงๆถ้าจับไม่ได้อย่าไปฝืนนะเดี๋ยวช็อก อืม โอยัง โอยัง อืมโอแล้วมากลับมาเข้ากรงเราเอากรงไปเก็บที่เรา เห่าอยู่นั่นน่ะ มา อืม ตัดเล็บแล้วแต่ว่าตัดไม่ได้ครบทุกนิ้ว อืมเออไม่จับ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  อืม แค่อาบน้ำน่ะ เออน่ะเบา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  อืม อืม เนี่ยอาบเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมก้นก็ไม่เหนียวแล้วอืม ไปเป่าขนกันปะ อืม อืม โอเค โอเค แม่ไม่ทำลายแม่ไม่ทำอะไรขามเห็นไหมเนี่ยแม่จับเฉยๆอืม อืมแม่จับนะแม่จับนะแม่จับ เออ ไหนสะอาดหรือเปล่าเนี่ยหืม หืมแล้วแขนฉันก็มีแต่รอยเนี่ยรอยเล็บเธอหืม หืมโอเคโอเคใจเย็นๆใจเย็น เย็น เย็นเย็นเย็นเบาลูกเบาเออจับได้เท่านี้ เขาเก่งแบบว่าสุดฤทธิ์เลยนะ อืม อาบน้ำแล้ว เออ เกาให้ไหมแม่เกาให้ไหม อืมเนี่ยเห็นไหมจะได้สวยๆลูกขนฟูๆ เออเป็นสาวเป็นนางต้องสะอาดหน่อยโอเค อืม อืม นี่ตำหนิของมะขามก็คือว่ามะขามหูขาด ไอ้นะตรงนี้ ขาดตั้งแต่ซื้อมาเลยนะ คือเขาน่าจะแบบว่าจับกระรอกใส่ตุ้มหูอะไรเงี้ยตอนเขาขายอ่ะ อีแม่ก็ไม่เห็นหรอก อืมเวลาซื้อสัตว์เลี้ยงเมื่อก่อนนะเนาะอีแม่ก็ใช้เซนส์อย่างเดียว เออ อืม อืม เห่าเก่ง จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อยขอจับหน่อย เออเห็นไหมเห็นไหมไม่ทำอะไรเห็นไหมไม่ต้องสั่นลูกไม่ต้องสั่นนะ เออ เห็นไหมแม่ไม่ทำอะไรขามเลย อืม เออเนี่ยหูข้างนี้ก็แหว่งนะดูนะ ก็คือแบบ นะอาจจะได้มาแบบไม่สมบูรณ์แต่ก็โชคดีของมะขามแหละ นะ ก็ได้มาอยู่อืม นะเออเดี๋ยวปอกผลไม้ให้กินนะ ดูหูข้างนี้บอกว่าขาดเกือบหมด นะ ซึ่งเป็นมาแต่เด็กเลย อีแม่ก็เพิ่งมาเห็นตอนที่แบบเพราะว่าตอนที่ไปได้มะขามอีแม่ไปแบบรีบๆมากนะอืมดู อ๋อไม่เป็นไรนะลูก เคเค เนี่ยเราซ้อมจับกันก่อนเราจะได้เล่นกันเคแล้วดูมืออีแม่ดิ โอเคยัง หนาวแล้วปะเข้ากรงปะไปเป่าขนต่อเช็ดตัวแล้วปะ เข้ากรงเนาะ ดูดูเห็นไหมน้ำลายฟูมปากอะ ไปเข้ากรงกรง กรงก่อนเร็วๆกรงไปเป่าขนปะลูกเดี๋ยวแม่จับมะขามเข้ากรงอ่ะ อ่ะกรง ไปกรงเร็ว กรง กรงหนา กรงกรง เร็วๆกรง กรงไปเป่าขนเร็ว เร็ว ไปเร็วเร็ว กรงกรง กรงนะ ไป อืม นี่คือแบบเกร็งตัวสุดๆอีแม่ก็เกร็งขามก็เกร็งเนี่ยโอ้ เมื่อยมากเลยเธอไปกรงไปลูก กรงกรงอาบน้ำเสร็จแล้วไป